เติมอะไรคะ บ้าบอ
อืมนี่คุกคิกคุกคิกแบบนี้
โอ้โห นี่ไม่ขลุกขลิกแล้วอ่ะ
บะหมี่ต้มยำคุกคลิกนะฮะ คุกคลิกน้ำแต่ไม่คุกคลิกพริกครับนี่นี่เออพริกคุกคลิกไปอือหือมาครับลุยฮะ
ขลุกขลิกกับพริกเหรอคะ
อืม
เผ็ดหรือยัง
ก็มีกรอบมากมาแถวอารีต้องร้านนี้เลยฮะนายฉุยนะฮะนี่ลูกชิ้นปลา จะบอกว่าเย็นตาโฟยำร้านนี้เด็ดมากมาเรามาลุยกันเลย โอ้โห โอ้โหลูกชิ้นลอยเพียบเลย อือหือ วันนี้เราสั่งเป็นเส้นปลานะฮะเผ็ดๆเลยฮะขอพริกเยอะๆหน่อย
ได้เลยค่ะ
อ่าเรากินแซ่บอยู่แล้วแล้วก็น้ำเยอะๆโอ้โหเยี่ยมเลย คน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  โอ้นี่ฮะโฟยำของเรา
โอปป้าพร้อม
พร้อมมากครับ
ก๋วยเตี๋ยวพร้อม
พร้อมมากครับ
วันนี้เรากินเป็นเส้นปลานะคะ
ใช่ที่นี่เส้นปลาร้านนี้จะบอกว่า น้ำเขาแบบบอกเผ็ดๆก็ให้เผ็ดๆมาเลย
เราสั่งเป็นต้มยำไปเลย
อืม นี่เส้นปลา
อือหือสาวเส้นปลากันค่ะทุกคน
อือหื อ มันคือแบบลูกชิ้นปลาเป็นเส้นเนาะลุยฮะ
ไม่อ้วนใช่ป่ะเพราะมันเป็นปลา
อืม
ยังไงคะเป็นไงคะ
อืม อืม
เครื่องตุ๋ยเขาก็จะมีลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลาเนาะ
เจ๋ง อืมนี่
อืมอวบๆเลย
แบบนี้อวบอวบอวบมา ลุยครับ อืม อร่อย
เกี๊ยวอร่อยเหรอ
ดู อืม
ว่าดีเป็นคนชอบกินเกี๊ยวปลาค่ะ
นี่
เอาลูกชิ้นจุ้ง
ไปกินกุ้งหือกล้วยมา พร้อมๆไป ลุยฮะ นี่
เกี๊ยวต้องมาแหละทุกคน
เดี๋ยว
เราสั่งต่างหากมาด้วย ไม่ต้องบอกว่าเราชอบแค่ไหน
อืม เกี๊ยวหนากรอบมาก อืม อืม
จุ่มน้ำพอคลุกคลิกอืม
ลุยฮะ
เลอะมือไหมคะคุณ
โอ้กรอบมาก อืม
อีกชามหนึ่งที่เราสั่งมาคือเหมือนกันเลยแต่เป็นแห้ง อันนี้คือว่าอยากกิน
แห้งยำแห้งยำ
ใช่แล้วดูสิ
อื
เห็นอะไรอย่างนี้แล้วดูร่าเริงเลยนะรู้สึกร่าเริงขึ้นมาทันที
ม ใช่ ใช่เฮ้ย จะบอกร้านนี้เกี๊ยวปลาคือดีอ่ะกับลูกชิ้นปลา
เธอเธอเธอจะกินเข้าไปเลยเหรอ
ให้หน่อยฮะ
ฉันสั่งใหม่เหรอ
เดี๋ยวสั่งใหม่ให้รัก
โอเคได้ค่ะ
ลุยฮะ ด้วย นี่นะฮะขอเผ็ดๆพริกเยอะๆเลยฮะหนาๆตึ๊บๆมันเลย
ได้จ้า แสดงว่าชอบความเผ็ด
โอเค นี่ ตาม request เลยฮะรสจัดจัด จัดคลุกคลิกนะน้ำจะแบบประมาณนึงพอครับ
ได้ค่ะ ได้
เครื่องลงฮะคลุกคลิกพร้อมเสิร์ฟแล้ว
อีกหนึ่งชามนะคะ
เป็นบะหมี่ยำขลุกขลิกนะฮะสั่งเขาขลุกขลิกคือแบบใส่น้ำนิดนึงเนาะจะได้แบบคล่องคอแต่เรื่องความเผ็ดนั้นพริกสองช้อนจัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
อือหื
จ้ะ
อ โอ้โหนี่ฮะลุยฮะ
อืมอืม
โอ้เป็นบะหมี่ที่กรุบและเด้งมากเว้ยดี เฮ้ย
เติมอะไรคะ บ้าบอ
อืมนี่ขลุกขลิกขลุกขลิกแบบนี้
โอ้โหนี่ไม่ขลุกขลิกแล้วอ่ะ
บะหมี่ต้มยำขลุกขลิกนะฮะ ขลุกขลิกน้ำแต่ไม่ขลุกขลิกพริกครับนี่นี่เออพริกขลุกขลิกไปอือหือมาครับลุยฮะ
ขลุกขลิกกับพริกเหรอคะ
อืม
เผ็ดหรือยัง
บะหมี่กรุบกรอบมาก
รู้สึกซ่าในปากเล็กน้อยหรือยังคะ
โอ้ อืม
ยังอีก
ไม่เกิดขึ้น นี่ลูกชิ้นปลาชิ้นปลาโอ้ยเด้งได้เด้งดีเหลือเกินสามเม็ดสามเม็ด เฮ้ยบะหมี่ดีมากๆเลยอ่ะ หืมลุยฮะ
ลูกชิ้นเขาก็อร่อยนะร้านนี้
หืม ดีมาก โอ้ อืม ดูดูดูความเงาหยาดเยิ้ม ลุยฮะ
อือหือกระดงกระเด็นไปหมดนะคะตอนนี้
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาในฉุยนะฮะมาตามได้สุดยอดมากครับเฉียบเด็ดร้านนี้เด็ดจริง